จะเก็บไปสักสิบดอก มันจะมีมดอยู่ในลำโพงเนี่ยค่ะ ขนาดเคาะแล้วนะ มดมันก็ยังยังไม่หนี อยู่ในลำโพงเนี่ย รสขมเหมือนกับแคป่าบ้านเราเลย
มีน้องคนไทย บอกว่า แคป่าหรือแคสะเดา จะตั้งชื่อว่าแคสะเดา เพราะว่าใบจะมีรสขมเหมือนใบสะเดา เหมือนยอดสะเดา ส่วนดอกจะขมคล้ายกับแคป่าบ้านเราค่ะ น้องคนไทยเขาบอกว่า พี่น้องชาวลาวเป็นคนบอกว่าดอกไม้ชนิดนี้กินได้ เขาก็ลองเก็บมา มาลวกแล้วก็เอามาซุป ซุปเหมือนกับทำเป็นเหมือนกับซุปหน่อไม้ค่ะ อร่อยมากๆเลย สีแดงและสีส้มๆของดอกแคสะเดานี้ น่าจะมีสารเบต้าแคโรทีนสูงด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างแดน ลองเก็บดอกแคสะเดามาลวกหรือว่ามาซุปนะคะ อาจจะติดใจก็ได้ เพราะอร่อยจริงๆ แต่ต้องระวังด้วย เพราะว่ามดจะอยู่ในดอกเยอะมากๆ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ